อนนะ ตั๋วอีก34นะ แล้วก็ตั๋วอาวุธอีก45แล้วมีเพชรอีก 1,940 หน่อยเว้ยไอ้เจ้าหนุ่มใส่มงกุฎ
มา
ต้องริมผาเห็นไหมเมื่อกี้มึงยืนกลางตาย
เออมึงผ่าไม่มาจริงอ่ะ
ขอสีม่วงสัก
ไอ้มอสมันริมผานะ
2-3 อันขอสีม่วงสัก 2-3 อันนะเราเกลือมานานแล้ว
สามหก สามมา
Easycard เติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยทันใจสายกาชาลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับบอกเลย Easy มากสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MellowMae นะฮะและวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Ni No Kuni Cross World นะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วเรา <laughs> เจ็บหนักกับการเปิดอาวุธไปนะครับไม่ได้4ดาว3ดาวตัวสัตว์ก็ไม่ลุ้งถือว่าในคลิปที่แล้วนี่เราผิดพลาดแบบล้มละลายอย่างมหันต์เลยนะฮะวันนี้เราเลยจะมาแก้มือนะครับมา เดี๋ยวเราลองมาลองกันดูกันก่อนว่าเตรียมมาแก้มือกันสักเท่าไหร่นะครับในวันนี้อยากได้สัตว์4ดาวที่เป็นลุงเพิ่มนะ แล้วก็อยากได้อาวุธ4ดาวลุงเลยแน่นอนวันนี้เตรียมมาก่อนนะ ตั๋วอีก34นะ แล้วก็ตั๋วอาวุธอีก45แล้วมีเพชรอีก 1,940 ถ้าเกิดมันไม่ลงล็อกหรือตอนท้ายมันยังไขนิดหน่อยหรือมันยังไม่ได้เนี่ยอาจจะเติมเพื่อให้มันหมดทุกอย่างที่มีไปเลย <laughs> แล้วก็อาจจะสุ่ม costume ไล่เกลือเหมือนเดิมนะครับ10และแน่นอนนะครับกาชาแบบนี้มีพี่ๆเพื่อนๆไหมคนมาให้กำลังใจสวัสดีคนดูหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอานะครับวันนี้เราจะมาแก้มือกันที่ field boss ที่1ก่อนเหมือนเดิมนะฮะถ้าออกเราจะย้ายไป field boss ที่2นะครับเป็น trick ของจานก้าให้มาอีกเช่นเคย มา
งานกาชาไม่พลาดอยู่แล้ว
ก้าเราจะกาชาอะไรก่อนดีชุดเหมือนเดิมไหมรอบที่แล้วชุดหรืออะไรเลย
จะเอา
ไอ้ที่มันให้เกินหลักสิบมาที่เป็นหลักหน่วยอ่ะจะกดยังไงอ่ะกดแยกไปเลยเหรอหรือไง
ไม่จะเอาอะไรก็อันนั้นเลย
ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะซื้อเพิ่มไหมถ้ามันมีแพ็คที่พอดีก็จะซื้อ
อืมถามกล้าถาม
มีเล็งๆ
จะเอา
กล้าเอาเลย
มีเล็งๆกันแล้ว
ไม่ถ้ายังไม่ได้เปิด
กล้าเอาอะไรก่อนดี
ยังไม่ได้เปิดอะไรเลยอ่ะก็เปิดที่จะเอาเลย
ยัง จัดไปถ้ายังไม่ได้เปิดอะไรเอาที่เอาก่อนงั้นอาวุธไปก่อนเลยกูแค้น
อย่าซิ่งนะรอก่อนรอดูรอ
ขอสีม่วง
เอา
ดู
ไม่กดออกกดยกเลิกอ่ะ
เออไม่มีทิ้งจ้า
เฮ้ย เรามีสูตรใหม่ไม่ใช่หรอย้ำแล้วก็เอ้ยอาจจะสูตรมอส
จะเอาสูตรมอส
เออใช่ต้องกดแล้วก็หยุดก่อนนี่ว่า
สีม่วงไหมสีม่วงไหมสีม่วงได้อยู่สีม่วงได้อยู่ สีม่วงหน่อยโอ้โหฟ้าใสอีกแล้ว
โอ้ ใสเลย ไม่เป็นไรเอาไปอัพของได้อยู่
สามมันด้วยนะ ได้แค่สามมันเอง
กลิ่นเกลือมาแต่ไกลเลยครับเพื่อนๆไม่
ใส่ปิ๊งใส่ปิ๊ง
นะ
เป็นไร
ใช้สูตร
เรามาย้ำนะครับพร้อมแล้วไอ้จึ๊บไอ้ยางอ่ะหลอกลอยก่อนลอยก่อน
5 ที5 ที
ไอ้จึ๊บไอ้จึ๊บ
พึ่งพึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้เปิดดีไหมนะเอ้ยหรือยังไม่เปิดดีแล้วเปิดดีไหมนะหรือยังไม่เปิดดีไอ้เปิดทีเผลอแม่งเลย มาแล้วมาแล้วกด skip แม่งด้วยโอ้โหฟ้าจบแล้วไอ้ก้า
อื้อหื
โอ้โห
อ
ใจเย็นก่อนไหม
เหมือน
กดออกก่อน
ไปสุ่มอย่างอื่นก่อนไหม
ขอดูก่อนมึงยืนตรงไหนนะ
สูตรนี้แม่งไม่ได้มา
เออขอ
สูตรนี้ไม่ได้มาเพื่อกูว่ะ
ดูทิศทางลมนะ
สูตรนี้ไม่ได้มาเพื่อกูว่ะ
ดูทิศทาง
มึงไม่ได้เดินยืนริมผาปัน
ต้องมายืนตรงริมผาตรงนู้นใช่ไหม
ฝั่งขวาฝั่งขวา
นี่ใช่ไหม
ตรงนี้ก็ได้
แล้วเนี่ย
แล้วนี้ต้องเปิดอะไรย้ำอาวุธต่อ
เหลือกิโลอ่ะ
อาวุธเหลือ25
25
แต่ยังมีเพชรยังมีเพชรอีก
พูดไปอีกครั้งหนึงก็ได้
ยังมีเพชรอยู่นะ เพื่อนบอกอาวุธอีกทีนะครับขอม่วงหน่อยเชี่ยโคตรท้อเลยตอนเนี้ยท้อมาก
ไอ้
กล่องแดงหน่อยเถอะกล่องแดงหน่อยเถอะ
อ้าวเราไม่กดยกเลิกอีกอะ
ลืมอีกแล้วเอ้ยกล่องแดงมากล่องแดง
ก่อนเปิดกด
เอ้ย
มากล่องแดงมา
มา
เอาหน่อยเว้ยไอ้เจ้าหนุ่มใส่มงกุฎ
มา
ต้องริมผาเห็นไหมเมื่อกี้มึงยืนกลางทาง
เออมีผานี่มาจริงอ่ะ
ขอสีม่วงสัก
ไอ้บอสก็ริมผานะ
2-3 อันขอสีม่วงสัก2-3 อันนะเราเกลือมานานแล้ว
สามเถอะ สามมา
โอ้โหอันเดียวเองแม่งเอ้ยอันเดียวเองอ่ะ
โอ้อันเดียว
ลุ้นผ่านฟ้าลุ้นผ่านฟ้า
อันเดียวก็เสียวได้
ใจเย็นใจเย็น
เมื่อกี้
สถานฟ้ามา
ขอสีลุงนะ ฮึบ ฮึบ หลอกเปิดแม่งเลย
ไอ้มีหลอกมีหลอกมีหลอก
เฮ้ยหลอก
เอาไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ใจเย็นใจเย็น
อาวุธอาวุธ
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ไม่ซ้ำแน่นอน
อาวุธ อาวุธ เฮ้ยไม้เหรอ
อ้าวธาตุลมธาตุลมชัวร์ได้อาวุธแล้ว
อาวุธปะเนี่ย โอ้โห สามไอ้เห
ไม้ธาตุไม้ไม่ใช่ลม
ี้ย
เอาซ้ำเหรอ
เอาสี่ดาวได้ไปแล้ว
สามมีแล้ว
อ๋อได้ไปแล้วนี่หว่า
อ้าวอ๋อธาตุไม้ไม่ใช่ธาตุลม <laughs> ลืม
โอ้โหเวนเอ้ย
เอ๊ะ
ไม่ได้ไม่ background อ่ะ
อืม
ไงดีวะก้า
เปลี่ยน
เอาไปได้อยู่ถ้ามีซ้ำอะ
เปลี่ยนไปบอส map สองไง
ถ้าออกแล้วย้ายถ้าออกแล้วย้าย
เออเปลี่ยนไหมได้แล้วอ่ะ
โอ้โหยังไงวันนี้กูว่ากูซัดถึงการันตีแน่ไม่เป็นไรต้องมีสักทีอย่างน้อยแต่ขอแบบมาก่อนการันตีจะดีมากย้ายไปบอสแมป2ก่อนนะเพื่อนๆเซ็งว่ะ
ไม่มันมีที่อยู่ซ้ายมือซ้ายมือ
เฮ้ยตรงไหนซ้ายมือเหรอไหน
ไม่ใช่ซ้ายซ้ายด้านหลังนั่นน่ะเห็นปะที่สีแสงแสงอ่ะ
อ๋อเหมือนสีรุ้งอะนะเอ้ยยังไง
เนี่ยเหรอ
เออนั่นน่ะ
ตรงสีรุ้งขวาขวาปันขวา
เช ด
ขวาขวาขวาไม่ใช่
ขวา
อ๋ออันนี้เหรอนี่เหรอ
ไม่ใช่ขวา
เออ
ไอตัวหินน่ะ
เนี่ยสีรุ้งเนี่ยสีรุ้งเนี่ย
เฮ้ย
หินแสงอ่ะ
นี่เอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ยสีรุ้ง
นี่แหละตรงนี้แหละ
เอ้ยน้องๆโปรดส่งพลังให้พี่ด้วย
ปันของเต็มอ่ะ
เปิดได้เปิดได้
อ๋อ
น้องๆส่งพลังให้พี่ด้วยเอาสัตว์ก่อนไหม
ตัดแหละ
เปลี่ยนมาสัตว์บ้าง
กีอาวุธมันออกไปแล้ว
เดี๋ยวไล่เกลือก่อนเพราะตอนนี้เราเน้นอาวุธจ๋าเลยอยากได้อาวุธลุงแต่ถ้าสัตว์ลุงมาสักตัวก็เฟี้ยวอยู่ เอาละครับไปกันต่อไปกันต่อ
เอาฮิปโปแคมปัสมา
โทรมาก่อนเลย
โชว์ไปหน่อย
ฮิปโปมาฮิปโป
ฮัตชิวดิฮัตชิว
เฮ้ยได้สีม่วงมานี่ตกตัว
เฮ้ยฮัตชิวฮัตเชยฮัตเชยฮัตเชยอยากรู้จัง้เลย
เฮ ย
แม่งได้ทุกสูตรเลยแต่
ไป
โอ้แน่นอน
ปุ้งปุ้ง2ใบ3ใบ2ใบ3ใบ2 ใบ3ใบ
กูด้วยว่ะ
ใบเดียวอีกแล้วกูใบเดียวตลอดเลย
ไปทีเดียว
เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลุย ตัวใหม่ว่ะเฮ้ยตัวใหม่
ตัวใหม่ตัวใหม่ เดี๋ยวดูถ้ามี
ลุงหรือเปล่า
บอกเลยว่า ID กูสัตว์เยอะมากตอนนี้ตัวใหม่
อัคระลงนี่ได้สีรุ้ง
สีเขียว
ฮิปโปเปล่า
โอ้โห
อ๋อ
จบแล้วตัวธรรมดา
ไม่ไม่มีไม่มีสักยัน
โป
ไม่มีแบบออร่าพิเศษจบแล้วโอ้โห
อ่า
หน้าตา
Disbelief
ล้ำป่ะตัวนี้
ก็โอเคนะตัวนี้ตัวนี้ tier S
ซัพพอร์ต
ตัวนี้ใช้ได้อยู่นะเหมือนจะติด top แต่ติด
ตัวนี้มัน
ใช่
tier อยู่
เป็นตัวลด
ซัพพอร์ต
ใช่มันลด cooldown ของธาตุ ธาตุดิน
มันติด tier แหละแต่กูมันติดใจอะ <laughs> ไงดีวะก้าย้ำไหมย้ำปะ
ย้ำไม่รู้อ่ะ ย้ำไม่เคยออกอ่ะแต่มึงอยากย้ำก็ได้
เอ้าลองย้ำสักทีย้ำไปอีกสักที แต่คือกูไม่เคยได้เบิ้ลเลยอ่ะไม่เคยได้แบบ2ตัวในแบบ
ย้ำไปก่อน
ใช่
10 โลเลยอ่ะ
มันจะไม่ได้เบิ้ล
เออ สีม่วงสีม่วงสีม่วง
แต่นี้ก็มาอยู่นะ
ไม่มีผีเสื้อบินสีม่วงมา
สีม่วงโอ้ฟ้าจบแล้ว
เออเห็นปะ
ฟ้า
ตัวนี้ฟ้า
อ่า
มันไม่ได้
ย้ำไม่ได้ว่ะ งั้นออกก่อนงั้นออกก่อน
ออกเดินเปลี่ยนที่อ่ะ
คอตูมคอตูม
เออไล่เกลือหน่อยคอตูมเนี่ย
มันมีไอ้นี่สองจุด
ไอเนี่ยเหรอ
เดินตรงไปเรื่อยๆเลยเออ
เยสเพื่อนกล้าแม่ง
ขวา ขวามือ
กล้าแม่งเจ้าพ่อว่ะ
ขวาขวาขวา
เจอแล้วเจอแล้ว ขอมอบพลังให้ข้าอีกสักครั้งได้ไหมเจ้าพวกแสงสี
หันมาเออหันมา
หันหน้ามาปุ๊บ เอ้ยแอดมอสมารับพลังด้วยปะเนี่ย
เออมีคนให้กำลังใจ
อย่ามาแย่งดวงกูนะ ป่ะรอบนี้เอาคอตูม ไล่เกลือไปก่อน แบบชิวๆชิวๆ
สรุปได้เดี๋ยวได้ครอบคลุมเลย
ไอ้ costume นี่ถ้าได้ของดีมันรูปเป็นยังไงวะ
สีทองหรือสีม่วงเนี่ยแหละ
ไม่รู้ เหมือนกันข้ามไปเลยละกัน
นี่ไงม่วงป่ะ
ม่วงม่วง
นี่ไงได้อันนึง
เนี่ยอันกลาง อันกลางได้
นี่เดี๋ยววนแล้วก็ขึ้นไปเลยนะแล้วก็ออกมาเป็นชุด
ขอชุดขอชุด ขอชุด
โอ้โห คอสมอส
เฮ้ยตามดอกไม้
คาบดอกไม้
โอ้
ดอกไม้คาบหรือว่าอะไรวะ
ก็น่าจะสวยอยู่นะ
ไม่รู้ว่ะเกลืออีกแล้ว
คอสมอส
คอสมอส เซ็งว่ะแต่
ไปลองดิ
เกลือช่างมันเอาอะไรต่อดีวะก่อนดีวะก้า สัตว์ก่อนไหมเหลือวุฒิดีวะ
สัตว์ทีนึงแล้วก็อาวุธ
สัตว์ใส่ทีแล้วก็อาวุธดีกว่า
ทีนึง
ทีหนึ่งนี่คือหนึ่งหรือสิบเอาสิบเลย
ไปครับ
สิบสิบ
10เลย10เลย สัตว์มาฮิปโปแคมปัส
ฮิปโปมา
ลองสคริปต์ดู
ผีเสื้อบินมาผีเสื้อบินมา
แสงม่วงม่วงม่วงโอ้โหฟ้าใสอีกแล้ว
อืมจด
ไปเอานู่นม่วงอ่ะ
เออเอาที่อาวุธเอาที่อาวุธโอเค
ไปเอามุดมา ไป
ไงดีก้าย้ำอาวุธไปเลยฮะ
กดยกเลิกอ่ะ
ย้ำไปเลย
กดยกเลิกอ่ะ
ได้นะครับพร้อมแล้วลุยเอ้ยจึ๊บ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 ว่าไง
อันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
เอ้ยยึกยักยึกยักหน่อย
อย่าเพิ่ง กดเปลี่ยนที่ก่อนเมื่อกี้มันออกแรของ
อ๋อมันออกแรงของคอสตูมใช่ไหม
คอสตูมเลย
แล้วขยับไปไหนอะ
เออ ซ้ายไปก็ได้
ยืน นี่ยืนเรียงแถวยืนเรียงแถวกับแม่ง
<chuckles>
เข้าแถวเข้าแถว
เฮ้ยมันอุ้มออกไปเลย
เฮ้ยร้องเพลงว่ะ เฮ้ยดีดเพลง
ไม่มันตีแล้วมันมีเสียง
ให้พรให้พรกูด้วยนี่
เอาธาตุอะไรเอาธาตุอะไรตีไป
เฮ้ย
<chuckles>
ไอ้เจโต้เอาว่ะเอาว่ะกูว่ามาแล้วว่ะช็อตนี้ ต้องลุยแล้วจังหวะใช้
ไอ้มอสให้
โอ้
เสียงไอ้หมอ
บัฟแล้ว
โห
ให้บัฟกดปุ๊บหลอกอีก
ไอ้มอสให้บัฟแล้ว
ให้บัฟด้วย
สักที หลอกอีกสักหน่อย
กอเรีย
ลุยขอม่วงขอม่วง ม่วงเน้นเน้นม่วงเน้นเน้น
เฮ้ย
ม่วงมากล่องทองกล่องแดงกล่องแดงกล่องแดงโอ้โหกล่องขาว
เฮ้ย
อืม
ไม่เป็นไรยังมีลุ้น
ยังมีลุ้นมีลุ้น skip โอ้โหฟ้าไอสัตว์ ทำไมอาวุธมันเข้มกับกูจังวะ
<chuckles> จบ
ย้ำปะกะ
ไม่ย้ำแล้ว
ไม่ย้ำนะ
ปิดคลิปเลย
เฮ้ยใจเย็น กูว่ายายแนว
ไม่จริงๆ ถ้าตามมาไว้ก็แนวสองมาละ <chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยเชียดโดเฮ้ยแม่งอยู่ตรงกลางปะวะตรงนี้ เฮ้ยเนี่ยมันรู้สูตรแล้วเว้ยว่าเราต้องวิ่งไปให้ถึงแต่เราหลอกเปิดตรงนี้แม่งเลยเนี่ยกลางทุ่ง ฮึบแบบรวดเร็ว ตรงนี้เร็วกว่านี้ได้ไหมนั่นแหละกด skip ไปด้วยโอ้โหฟ้าไอสัตว์
<chuckles>
เริ่มไม่มันละกูเริ่มไม่มันละ
ก็บอกแล้ว
มันให้มาแล้ว
เฮ้ยอีกหนึ่งว่ะการันตีละอีกหนึ่งการันตีละมาแน่
อืมให้แล้ว จะร้อยแล้วอ่ะ
มาละแน่นอนทีนี้จะไปลองไปทีละโลแล้วเพราะมันมาชัวร์ เฮ้ยเซ็ง
อันนี้ถึงอันนี้ได้แล้วใช่ไหม
ได้นะไม่อันนี้ก็อันหน้ามั้ง
อันนี้เลยหมาอันนี้เลย
อันนี้ก็ต้องเป็นกล่องทองนี่ไง
โอ้มาแล้วมาแล้ว
นี่ไงเห็นไหม
แล้ว มันต้องได้อ่ะอันเนี้ย
เฮ้ย
เอาละวะเอาละวะ
แบบลุ้นว่าแบบ แลที่
ลุงให้กูหน่อยวะอาวุธขอร้องแล้วเว้ย ข้าขอละ อาวุธลุงจงออกมา พร้อมกันไหมเพื่อนๆกล่องเดียว
เฮ้ยเหมือนลุง
นี่
เหมือนลุง
ก็เสียวได้
ลุงว่ะ
ลุงเหอะลุงเหอะ
โอ้โห
ไอ้
ซ้ำด้วย
เฮ้ยยังไม่ถึงการันตีมันขายอีก
ซ้ำซ้ำเปล่าวะ
0.5
เออใช่
เออ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้แปลว่าปันโชคดีนี่หว่ารอบเนี้ย
ถ้า นี้ก็อีกสักหนึ่งดิ
อ๋อเมื่อกี้มึงไม่ได้ใช้เพชรไง
แต่กี้ใช้ตั๋วไงเออเนี่ยอย่างเงี้ย
อีกหนึ่งดีครับอีกสักหนึ่งดีครับ
ไอ้ตัวมันไม่เห็น
มาแล้วครับอันนี้การันตี
อันนี้ก็ต้องได้ม่วงอีก
ทองว่ะ
เมื่อกี้เขาเรียกว่าหลอกให้ตกใจ
อืม
เออหลอกหลอก
แต่ใช้สีด้วยนะ
ขออาวุธลุง ขออาวุธลุงไม่มีมุกแล้วรอบนี้มึงต้องมาแล้ว
สรุปไอ้รองเท้ากับมึงนี่นะที่
ต้องมาต้องมา
ไม่มากูไปไม่มากูไป
เบิร์นเบิร์นขนาดนี้ต้องมาแล้ว
หมุนมาแบบไม่ต้องรอ
เฮ้ยมาของใหม่ของใหม่
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อุ้ย
อาวุธลุงเถอะ
อะไร
ขอดูสีขอดู
ครับ
ซ้
สี
อาวุธลุงอาวุธลุง น้ำเหรอ
ธาตุน้ำ
โดดเข้ามาโอ้โหไอ้เหี้ยซ้ำอีกแล้ว
เฮ้ย
โอ้ เชี่ย
ไอ้เหี้ยซ้ำอีกแล้วกูจะบ้า
ำไอ้เหี้ยต้องไปอัพแหละ
มันซ้ำอีกแล้ว
โอ้โหประสาทจะกิน
อัพขั้นมันก็เก่ง
เอออัพขั้นไปดิ
ปกพลังอ่ะ
ยังไงก็ติดอยู่แล้ว
โอ้โหเครียดเลยกูไอ้เหี้ยลุงไม่มา ย้ำตั๋วเดี่ยวแม่งให้หมดเลยเหี้ยร้อนละ แม่งปั่นว่ะ โอ้ เสียใจว่ะ
ใจเย็นใจเย็น
โดนแม่งมีตั๋วหรือย้ำอีกอีห่า มึงจะอะไรกันนักกันหนา โอ้โหดูมันดูมัน เอาหมดอะ
ไม่ใช้ทอง
คือมึงเอาหมดอะตั๋วเหลืออีกใบตัวใบสุดท้าย ทองมาดิโอ้ย พอกันพอกันทีไอเกมเชี่ยนี่ เฮ้ยโอ้โห
ผมบอกมึงโลภเนี่ยวันนี้ให้ตั้งสี่คลิปแล้ว
โอ้โหไอ้เชี่ยซ้ำๆทั้งนั้นเลย นี่สัตว์ก็
เหลือสัตว์เนี่ยเหรอ
ซ้ำอ่ะยิ่งซ้ำยิ่งเก่ง
เปิดแม่งให้หมดเลยเฮียยิ่งซ้ำยิ่งเก่งพูดดีนะมึงอะแกไอ้ห่า
เออยิ่งซ้ำยิ่งเก่ง
ไอ้เหี้ยถ้างั้นสามดาวไม่เก่งกว่าสี่ดาวหรอก
ตัดเอฟเฟกต์ได้ไหมเนี่ยไอ้ห่าเดี๋ยวกูเปิดตั๋วสัตว์ให้ดูให้หมดเลยด้วยมันไส้ สัตว์ก็ใกล้การันตีแล้วนะเนี่ยจริงๆแม่งเอ้ย การกระทำแบบนี้คือ
เปิดเยอะขนาด
การกระทำของคนหัวร้อนนะครับ
ไหนอะ
แม่งเอ้ยปั่นอะไรกันนะกันหนาว่าแม่งเอ้ยหงุดหงิดว่ะทำไมมันเกลือขนาดนี้วะมันนาเกลือชัดๆไอเกมหานี่ ไม่น่าหลวมตัวเข้ามาเลย แม่งเอ้ย เกลือเต็มๆ เกลือเน้นๆ เฮ้ย จบกัน คือออกการันตีแล้วด้วยไม่มีอารมณ์ไปต่อเลยกูอะ เดี๋ยวสรุปผมประกอบการเลยนะเพื่อนๆ คือไม่ต้องเปิดให้ดูได้ผมอธิบายได้ทันทีนะเพราะว่าผมได้รองเท้าอันนี้ซ้ำ ไม่พออาวุธสี่ดาวที่อุตส่าห์คราฟมาคิดว่าเอ้ยต้องได้ยากแหละอันนี้น้ำก็ซ้ำ พืชก็ซ้ำมันซ้ำสองอันที่มีเลยอ่ะโคตรปวดหัวเลยอ่ะ เซ็งว่ะ
จี๊ดมาก
จริงว่ะ
ไม่เป็นไรใช้ได้อยู่
ก็วันนี้ได้อาวุธ2อันนะครับอย่างที่หวังไหมเหรอได้อาวุธ อย่างที่หวังแต่ไม่ใช่ลุง เดี๋ยวคง
แสดงว่า
แต่คือไม่ได้หวัง
แสดงว่าติดตามคลิปถัดไป EP หน้า
<laughs>
<laughs>
มาแน่ยังไงต้องกลับมาหาอาวุธลุงให้ได้
เราจะไม่หยุด
กูจะไม่หยุดจนกว่ากูจะได้สักอันหนึ่งอ่ะ
เราจะไม่หยุดใช่ไหม
ยังไงต้องมา
เออต้องงี้ดิ
มึงฟังนะมึงฟังถ้ารอบหน้ายังไม่มากูไม่เติมนะฟังไว้นะเกม <laughs> เอ้าวันนี้ก็คงประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆยังไงถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามให้ช่อง MellowMae ของเราด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ